นี่ตูด ตูดก็กินได้นี่อะ ตูด ตักมาเลยนะ ตักมาอย่างนี้เลยทุกคน นี่ ตักมาอย่างนี้เลย กินแบบนี้นะ ความหนัง ชอบความภาพยนตร์ ไก่ต้มน้ำปลานะทุกคน แบบ โอ้โห ก็เอานี่ไง ซื้อแบบเจ้าดัง หวัดดีทุกคน จะพามากินไก่นี่ ต้มน้ำปลา เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว แอบชิมไปแล้วชิ้นหนึ่ง จะบอกว่า อุ้ย หล่นทุกคน อะ ซื้อมาตอนเที่ยงใช่ไหม คือเขาขายตัวละ 220 บาท ครึ่งตัวก็ 110 บาท แต่ว่ามาดามซื้อมาหนึ่งตัวเนาะ กินไปแล้วกล่องหนึ่ง แต่ว่ากินไม่หมดก็ อันนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งนะ เปิดใหม่เมื่อกี้ แล้วก็นี่น่ากินมากทุกคน น่ากินจริงๆ อ่ะ แล้วก็น้ำจิ้ม นี่มารีวิวน้ำจิ้ม ทำไมถึงรีวิวน้ำจิ้มเนาะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดอะ มาดามแบบไลฟ์สดแล้วก็กินไปแล้ว แต่ว่ามันยังเหลืออยู่ทุกคน เหลืออีกกล่องหนึ่งก็มาชิมดูนี่ น้ำจิ้มเขาแบบ คือดีอะ น้ำจิ้มแบบว่าสดๆอะ มันไม่เหมือนน้ำจิ้มแบบว่า ที่เราซื้อมาเป็นขวดเนาะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าเขาตำไงทุกคน นี่ นี่ อ่ะ นางฟ้ากินไก่ได้ไหมทุกคนนี่ อ่ะ ให้ดูความน้ำจิ้มก่อนนี่ อ่ะ จะชิมให้ดูแบบนี้เลยทุกคน เอาแบบจะๆเลยนี่ เอาแบบตูดไหมทุกคน ตูดไหม ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน ใช้มือเลยมันจะดี มันจะดีต่อใจ เพราะมันถนัดนี่ไงทุกคน นี่ตูด ตูดก็กินได้นี่ อ่ะ ตูด ตักมาเลยนะ ตักมาอย่างนี้เลยทุกคน นี่ ตักมาอย่างนี้เลย กินแบบนี้นะ ตูดเน้นๆ ดีต่อใจมาก ตูดเน้นๆ พักก่อน นี่ อันนี้อ่ะ ยั่วๆ ยั่วๆ แบบนี้เลย ยั่วๆ เก็บนิดนึงนะเมื่อกี้ ขออนุญาตแกะก่อนนะทุกคน มันต้องแกะกระดูกออกไง พอเราแกะกระดูกออกใช่ไหม เราก็เอา เนี่ย เราก็เนี่ย หนังกรุบๆ กรอบๆ ดีทุกคนเนี่ย อ่ะ เนี่ย อ่ะ ดีต่อใจไม่ไหวอ่ะ ความหนังแบบกรุบกรอบมาก หนังมันอร่อยดีไง มันหนึบหนึบ มันหนึบหนึบทุกคนนี่ เกะ ได้ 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 ทุกคน จะบอกว่าไง ดีต่อใจไม่ไหว โชว์อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เป็นไง เป็นไง ทุกคน ยั่ว ยั่วไม่ไหว อันนี้หนังนะ ชอบความเป็นหนังแบบกรุบๆ มา กินเลยลุย น่อง ดีดีดี แซ่บ อยากกินก็ไปสั่งมากินทุกคน หาซื้อเอาใกล้บ้าน หรือใครเก่งนะ ทำกินเองเลย จะบอก ไม่ได้ยากทุกคน เดี๋ยวนี้นะง่าย ขอแค่มีเงินนะ อยากกินเดินไปที่ไหนก็มี ทุกคน นี่ ถ้าอยากกินแบบหล่น ถ้าอยากกินแบบอร่อยอร่อยก็ทำกินเองเลย สูตรก็ไม่ต้องยากทุกคน ช่องสีแดง มันมีคนแบบ